ชุบไปภูอยู่ชุบไปภูอยู่
เฮ้ยมันรีอยู่เห็นปะเนี่ย
มึงเห็นตรงมุมปะ
หลังอย่างนี้คือมึงเห็นเพื่อนนอนคือมึงมึงถือไว้ในมือนะ ถือไว้ในมือก็ยังดีอย่างน้อยมึงเห็นเพื่อนนอนอย่าปล่อยเพื่อนนอนนานยังไงมึงก็ไฟมึงก็ชนะมันอยู่แล้วแค่แค่ไฟเดียวเว้ย
โอเค
ทุกเพื่อนอย่างเดียว ไปเวสู้ไปสู้ ไปเว้ย
ไปดิเหี้ย ลมเยอะลมเยอะ
น้องถ้าไม่อยากมีเหล็กในในท้องไม่ต้องเจ็บใจเก็บไรไปฟ้องไม่ได้เก่งไงมึงกลับไปไปซ้อมถือว่าพวกกูห่วงใยไอ้น้องกลับบ้านมึงดูให้ดีว่าเด็กใครไปล้อมไอ้สาศพมึงกูเก็บไว้ใจร้อนเดี๋ยวพวกกูจะสั่งสอนจะเก่งไรในคอร์สนี่กูแดกยากับเศษใบในช้อนได้ยินเสียงกูนี่แหละคือเสียงสั่งตายกูเปลี่ยนสนามเราไม่กล้าไปเคียงหันควายเพราะกูพูดกันทางตรงแล้วกูไม่เฉียงฝั่งใด
กลับมารวมพี่
หักในมึงมาเจอกับทางตันแต่พวกกู unlimit มึงยืนให้ห่างตีนในตอนนี้ยังมีสิทธิ์ด้านหลังพวกกูยังไม่อิ่มมึงไม่ต่างกันกับไก่ที่ไม่ได้
มันลีมันลีไว้มันนานวะ
ระวัง
รุมแทง
เปิดเป็นรูแล้วพ่อมึงเนี่ยกับเพี้ยนั่นมันตะเลิดเต็มกูถ้าอยากจะรู้ว่ากูเป็นใครมึงไป search เองดูมึงเลยเก่งจับมึงน่าจะเกิดเป็นงูอย่าให้กูสั่งสอนกูไม่ได้เกิดเป็นกูกูบ่อยเพื่อกูหลบไปเดี๋ยวกูจะเฉิดเองดูว่าใจใช่ว่ามากูสั่งมึงยกมาตอนที่เปิดเพลงกูอยู่ในจุดที่ดำๆกูยังอยู่สูงกว่ามึงอีกห้ามกับพวกกูนั่นคือสิ่งที่พวกมึงผิดสิ่งที่ปากมึงนั่นเรื่องปิดมันเลยกลายเป็นเหตุผลที่กูสั่งกูกระสุนให้มึงยืนใจกูได้หมดทุกตัวแต่ไม่ได้แปลว่าอวดเก่ง
จอมแล้วจอมแล้ว
ไม่ไม้แล้วมาหวดเด็ก
เลยเหี้ยนั่นน่ะ
เจ็บปวดกูไม่กลัวหรอกปลาฉลามแต่มึงขโมยพ่อมา
เฮ้ยมาช่วยตรงนี้ดิ
เสียงสั่งตายกูเปลี่ยนสนาม
มาช่วยชุบดิ
หันควายเพราะกูพูดกันทางตรงแล้วกูไม่เฉียงฝั่ง
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยสามคนเนี่ย
มึงมาเจอกับทางตันแต่พวกกู unlimit มึงยืนให้ห่างตีนในตอนนี้ยังมีสิทธิ์ด้านหลังพวกกูยังไม่อิ่มมึงไม่ต่างกันกับไก่ที่ไม่ได้บินทั้งที่มันมีปีก
ไอ้พวกปากหอยปาก
ตายตายหนึ่งตาย
ดูถูกเดี๋ยวมึงจะโดนพวกกูบุกอ๋อและอย่าเสอะมาทำให้พวกกูฉุน
ตายตายตาย
มึงจะเจออสุรกายในชุดเดวิดบรูสูตรฝีมือยังกากมึงอย่าได้อ่านมาทำเป็นสัตว์
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
พุ่งว่าตอนลุกมึงกูกัดพุ่งจนสนั่นพุ่งแล้วกูก็เอาฝ่าพระบาทลูกถ้าพวกมึงคิดจะเบ่งก็เก่งให้ได้เป็นปากพูดกูไม่อยากยุ่งกับพวกน้ำลายเป็นฟองมึงภาพกระจกสกินที่ลิ้นมึงกลายเป็นทองกูเหนียวไกลเลงมองเห็นแต่ควายเต็มคลอง พวกมึงตายเป็นกองพวกกูสุดเถื่อนร้อนละอุมาดุดเพลิงไฟกูมันดุเกินเบิร์นไปถึงกระดูกเหยื่อมึงควรจะหยุดเสือกปาดเหงื่อและบุกเดินและกูจะอยู่ในจุดเดิมแต่เพิ่มเติมคืออยู่ในยินเสียง
กูนี่แหละคือเสียงสั่งตายกูเปลี่ยนสนามรบไม่กลับไปเคียงหันควายเพราะกูพูดกันทางตรงแล้วกูไม่เฉียงฝั่งใดพวกมึงอาปากตัวมันอาจไม่เลียหักในมึงมาเจอกับทางตันแต่พวกกู unlimit มึงยืนให้ห่างตีนในตอนนี้ยังมีสิทธิ์ด้านหลังพวกกูยังไม่อิ่มมึงไม่ต่างกันกับไก่ที่ไม่ได้บินทั้งที่มันมีปีก
อยากเห็นเขี้ยวเล็บพวกกูก็มาดูในคลังแสงเปิดกูโอเวอร์กูเรียกว่าเป็นของที่ขายอยู่ตามแผงแมนก็ของมันแข็งทั้งสอนทั้งดูกูแทงศัตรูจนตัวมันรัวมายุ่งกับกูมึงลองมาดูแล้วมึงจะรู้ซึ้งถึงความแหลมมันกูติดสนับปืนกูหยิบมาสับจนทีมสะบัดกระสุนมันติดมันติดขมับจนจิตมันดับมึงไม่มีสิทธิ์ขยับเห็นไหมว่ากูกับมึงมันห่างกันกี่ระดับมาสร้างกับกูมึงผิดถนัดของอันลิมิตพวกกูไม่มีขีดจำกัดสนั่นตั้งแต่ปากซอยไปทั่วทุกคู่หาถ้าหนีกู ก็ถือว่าบุญหนาอย่าเอากูไปเปรียบเทียบกับมูลหมากูพื้นเดิมที่กูยืนมันเป็นพื้นที่อยู่บนภูผามึงเป็นแค่เศษหินที่กูบังเอิญสะดุดไม่หยุดเดินก็เชื้อเพลิงกูยังเติมกระฉุดสั่นเป็นคลื่นสั่นสะเทือนเหมือนเรือเดินสมุทรกูคงไม่มีลิมิตชีวิตกูมันเกินที่
ตอนพวกกูนำมึงกลับมาทำแต่เรื่องระยำกูกำจัดมึงคนไปบำบัดน้ำลายที่พวกมึงพลาดไม่ใช่พระราชดำรัสจำไว้ก่อนแล้วกูล่อมึงกลับบ้านไปฟ้องพ่อมึงน้ำหน้าอย่างมึงทำได้แค่ซื้อสองที่กูรันมึงได้